อิชัยมาเซ Phuket card โยโซไอ้ไอ สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องบอกว่าพาไปเที่ยว Kamigawa ใช่ไหม มันไม่ใช่ญี่ปุ่นหรอกเนาะใครเห็นก็ไม่ใช่ ตอนนี้พวกเราก็ได้เห็น spoil ของ Kamigawa ออกมาแล้ว นิดหน่อยแบบว่าเรียกน้ำย่อยอะไรพวกนี้ ซึ่ง spoil จริงๆจะออกประมาณต้นเดือนมกราคมประมาณนั้น แล้วก็ไล่เป็น spoil season ไปเรื่อยๆ แต่ว่า spoil ที่ออกมานี้ก็พูดได้ว่าว้าวพอใช้ได้เหมือนกันนะฮะ เริ่มจากตัวเอกของเราไคโตะเป็นนินจาที่หน้าเหมือนแรปเปอร์ก็โอเคนะฮะ คือ ability นี้ก็เก่งใช้ได้เลยทีเดียว แต่จะไม่คุยเรื่อง ability นะ เพราะว่าให้เซียนๆเขาไป develop กัน แต่ว่าเรามาคุยเรื่องความน่าสนใจของการ์ดใบนี้กันดีกว่า แน่นอนว่าไคโตะธรรมดาก็ต้องมีไคโตะที่เป็นนินจา Flame อ่าเราเห็นว่านินจา Flame ก็เป็น alternate art borderless ของเขาอะครับ แล้วที่สำคัญคือที่ผมเคยบอกไว้ว่าต้องมีนักวาดญี่ปุ่นมาแน่นอนอ่าก็มาตามคำทำนายจริงครับ เริ่มจากไคโตะ alternate art ของฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นคุณฮาระเทสึโอะผู้วาดลิดบัตดาวเหนือ โอ้โห ไคโตะนี่จากนินจาปาดเปียวปาดเปียวเอาดาบฟัน คนนี้น่าจะต่อยศัตรูตายได้แทนนะครับทำไมมันต่างกับ original อย่างเงี้ยวะ กล้ามโคตรใหญ่ ผมว่ามันไม่น่าจะเป็นนินจิตสึแล้วนี่น่าจะเป็นบูชิโดมากกว่านะฮะ แต่ไม่เป็นไรก็คือสไตล์เขานี่แหละ และวิสายังออกมาบอกอีกว่า คงจะไม่เป็นการรบกวนนะฮะที่พวกเราจะมี artist ชื่อดังมาร่วมวาดอีก สอง คนอ่าเขาบอกว่า artist ชื่อดังอีก สอง คนนะก็คือนี่คือเขานับคนนี้เป็นคนที่ หนึ่ง แต่ว่าไคโตะที่เป็นนินจา Flame เนี่ยก็ได้คุณคารุฮิกิยะคนนี้เป็นคนวาด Fire Emblem นะครับภาคไหนสักภาคนี่แหละ ซึ่งคนนี้เขาก็ถือว่าเป็นคนที่ดังมากเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ใช่ที่สุดก็คือที่สุดที่วิสาทเขาบอกอ่ะน่าจะเป็นระดับจัมป์ครับก็คืออาจจะเป็นระดับตำนาน เช่นโทริยามะอากิระหรืออาจารย์โอดะเงี้ยก็ถือว่าเป็นระดับตำนาน ผมไม่รู้ว่าจะเอาใครมาอีกสองคนนะครับแต่เขาบอกว่ามาแน่นอนอีกสองคน อันนี้ยังไม่นับนักวาดที่เป็น tier รองนะฮะประมาณอาจจะเป็น key animator หรือว่าเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ดังระดับโลกแต่ก็ดังอะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะเอาอะไรออกมา ส่วน spoil art ที่ออกมา สองสาม ใบก็นี่เลย มังกรแดง ชื่ออาซุชิ The Blazing Sky โค ตรเก่ง คือผมต้องท้าความไปก่อนว่า ผมเคยเห็นพวกมังกร ห้า สีแล้วใน Kamigawa เก่า ซึ่งตัวนี้มังกรแดงสมัยเก่าคือริวเซครับ ก็ไม่มีอะไรครับ มันคือการล้างกระดานนะครับ ตายก็ยิงจบ แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถ trample ด้วยนะ แต่ตัวนี้นี่คือค่าไล่ก็น้อย แล้วยังตี trample อีก ตายก็ไม่มีอะไรจะเสียเลยครับ มีแต่ได้ครับ ตัวนี้ผมว่าทำ infinity mana ได้โคตรง่ายเลยอ่ะ ก็คือตายแล้วทิ้งเชื้อสาม treasure หรือไม่ก็ให้เลือกว่าจะรีมูฟสองใบไหมก็คือถ้ามือไม่มีก็รีมูฟสองใบเป็นการ์ดจั่ว ถ้ามือมีแต่ mana ไม่พอก็สาม treasure โอ้โห นับเลยดีกว่าว่าตรงไหนที่ไม่ดีเอาปากกามาวงไม่มีนะครับ วงที่กระเป๋าตังค์ผมเลยครับ ก็คือไม่มีตังค์ซื้อ Alternate Art ได้คุณโทชิอาคิทาคายามะมาวาดให้ ก็ดูเป็นมังกรที่ทรงพลังดีนะ เหมือนมังกรเทพเจ้า แต่ว่า art นี่มันคนละโยชน์กับตัวมังกรที่เป็น art ธรรมดาเลย คือ art ธรรมดาเหมือนไส้เดือนติดไฟอะครับนักวาดคนนี้ก็ผ่านการร่วมวาดกับเมจิกมาหลายต่อหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะฮะ ก็คือไม่ใช่ไก่กาครับ แต่ว่าเขาทำงานวาดการ์ตูนเรื่องดังอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้นะ หาข้อมูลไม่เจอ มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งฮิเดซุกุเป็น demon นะครับ demon ของ plane นี้ก็อยู่กับสีดำมานาน plane เนี้ย demon กับ orc มันจะอยู่รวมกันนะเหมือนกับว่า orc ตัวระเบิดออกมาเป็น demon ก็ได้ คือแยกกันไม่ค่อยออกอาจจะเป็น demon orc ก็มีครับ ก็เป็น orc ที่ทรงพลังมากๆนะฮะ แต่ว่าบอกแล้วไงว่าเราจะไม่เจาะลึกเรื่องความสามารถให้เซียนๆเข้าไป develop กันเอง เราจะมาดูว่ามันมีอะไรเหวอๆกับ demon ตัวนี้บ้าง นี่ก็คือ art ธรรมดา art borderless แล้วก็มี art neon demon ตัวนี้มี art neon อีก สี่ art นะครับ รวมกับสีดำก็เป็น ห้า art ใช่ไหมขบวนการ ห้า สีเลยครับ เขาเรียกว่า neon ink อ่ะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนนะ เพราะว่าที่ spoil มาก็ยังไม่เห็น pattern การพิมพ์ชัดเจนว่ามันอาจจะเรืองแสงเป็นแบบแสงนีออนสะท้อนแสงหรือเปล่าว่าไม่แน่ใจ เนี่ยดูตามภาพครับ มันจะมาเป็นขบวนการ ห้า สีเลยครับ มี ห้า แสง neon light ซึ่งแต่ละตัวนี่คืออัตราการออกไม่เท่ากันนะฮะ ก็คือมันคือคนละใบกันนั่นเอง ให้ผมเดานะ นีออนแดงน่าจะเป็นตัวที่หายากสุด เพราะแดงมันพระเอกไง จะสังเกตได้ว่าซ้ายล่างของมันนะครับ ระบุเป็นใบที่ต่างกัน ก็คือ run number ไม่เท่ากัน อันนี้ก็คงจะเป็นการใช้เพจที่ไม่ใช่เพจเดียวกันนะครับ เพราะว่าเพจเดียวกันมันก็คงแยกสีการพิมพ์ยาก ส่วนสายสะสมก็รับรองว่าเจ็บตัวอีกแล้วนะครับ โอ้โห ก็คือได้ตัวนี้แล้วเป็นเวอร์ชันนีออนไม่พอ ต้องมาดูด้วยว่าครบแสงหรือยังผมก็เตรียมใจไว้แล้วล่ะครับ จากภาพเราจะเห็นว่าเนี่ยมันมีมังกรที่อยู่ในเมือง cyberpunk เห็นไหมนี่เป็นมังกร ห้า ตัวลอยอยู่ ก็อนุมานได้ว่ามังกรอาจจะอยู่ร่วมกับคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ คือ Kamigawa ในอดีตนะครับ มันจะเป็นสงครามระหว่างคามิกับสิ่งที่ไม่ใช่คามิ ก็คือเป็นส่วนหนึ่งอะเป็น spirit spirit เยอะมาก Kamigawa มีจุดเด่นอยู่ สอง อย่างคือ หนึ่งสปิริตเยอะ สอง ก็คือ legendary เยอะ และ สอง ฝ่ายนี้ก็ห้ามหันกัน ผมไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องยุคนี้นะ ผมเดาทุกอย่างจาก Favorite Text ก็คือมันเป็นสงครามระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ แต่ผ่านมา สองพัน ปีนี่สถานการณ์ในพิภพนี้เป็นยังไง ผมไม่ confirm แล้วกันเพราะว่ายังไม่ได้อ่าน lore นะฮะถึงกระนั้นก็ตามเราก็สามารถมาดูได้ว่าชุดนี้เปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง นี่เราจะมี ทีม booster ซึ่งไทยเขาไม่เปิดกันแต่ว่ามันก็มี art มาให้เพิ่มอ่ะเราจะเห็นได้ว่ามีหกทีมนะฮะเราก็จะแบ่งเป็นขาวฟ้าเขียวดำแดงอะไรพวกนี้ห้าสีแล้วก็อีกทีมหนึ่งก็คือนินจาเราจะเห็นได้ว่าขาวก็เป็นน่าจะเป็นมนุษย์ชนชั้นสูงศักดิ์ฟ้าก็เป็นนินจานินจาไซเบอร์เหมือนกับเมทัลเกียร์ดำนี่ก็เป็นพวกหนูหนูนี่เขาเรียกว่าเนซุมินะครับพิภพนี้เป็นหนูร่างคนแดงนี่เป็นเหมือน elemental นะแต่ว่าแดงนี่คือมันจะเด่นเรื่องกอบลินนะครับกอบลินพิภพนี้ชื่อว่าเอกคิแล้วก็เขียวที่มีเต่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นเต่ามาจากไหนคือสมัยก่อนนะพิภพคามิกาวะผมจะเล่าเท้าความว่าสมัยก่อนมันมีอะไรบ้างเขียวเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีเต่านะถ้าผมจำได้นะก็คือมันจะมีแต่พวกโคดามะแบบเป็นวิญญาณต้นไม้กับพวกถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นพวกเผ่า snake ชื่อโอโรจิสีขาวเนี่ยจะมีพวก fox ก็คือมันจะเรียกว่าคิซึเนะจะเป็น creature เป็น fox ที่แบบเออมีหน้าเป็นหมาป่าหมาจิ้งจอกแล้วก็ตัวเป็นคนอาจจะเป็น fox ซามูไร fox นินจาอะไรพวกนี้ไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ว่า fox จะอยู่สีขาวครับสีฟ้าสีฟ้าจะเด่นเรื่อง Moonfolk Moonfolk ชาวจันทร์ไปดูทามิโยะครับนั่นแหละคือ Moonfolk ชาวดวงจันทร์ซึ่งมันดวงจันทร์มันอยู่ตรงตำแหน่งไหนของคามิกาวะนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า Moonfolk อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็คือเป็นทามิโยะนี่แหละคล้ายหน้าคล้ายๆกันหมดเลยตัวจะขาวๆและพวกนี้จะมี ability ที่ return land ขึ้นมือแล้วก็จะเกิดเอฟเฟกต์เยอะแยะไปหมดอะไรบ้างก็ไม่รู้สีดำจะแบ่งเป็นสองสายก็คือหนึ่งสายเนซุมิเนซุมิก็คือมนุษย์หนูมนุษย์หนูนี่ส่วนใหญ่ก็จะไปทางนินจานินจาหน่อยก็พวกนินจิสึอะไรพวกนี้ก็เกิดมาจากตรงนี้แหละครับแล้วก็อีกเผ่าหนึ่งก็คือ demon demon ก็คือจะเป็นประมาณพวก orc orc ทำพิธีเรียก demon หรือว่าเป็น demon orc เยอะแยะไปหมดเลย demon พวกนี้จะเป็นพวกส่วนใหญ่ก็จะเป็น suicide ก็คือเอ่อตัวใหญ่แล้วก็เกิดผลร้ายกับเราสีแดงสีแดงเนี่ยจะมี demon ปะปายแต่ว่าที่เยอะก็คือเอกคิเอกคิเป็นชื่อของกอบลินสีแดงครับก็คือกอบลินพวกนี้จะอยู่บนภูเขาที่มีหิมะตกนะ <laughs> เป็นภูเขาไฟที่มีหิมะตกมันก็ดูแปลกๆนะสีแดงแต่ไม่อยู่ท่ามกลางหิมะเอกคิพิภพนี้มันไม่ค่อยมีปัญญาครับแต่ว่ามันก็มีบางตัวที่เรียนเวทมาเหมือนกันประมาณ goblin shaman นะแล้วก็สีเขียวที่เคยพูดไปก็คือมันจะมีเผ่างูโอโรจิแต่ว่าผมยังไม่เห็นงูสักตัวนะใน concept art ไม่แน่ใจว่าโอโรจิมันยังอยู่หรือเปล่าหรือสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแต่ว่าเห็นเต่ามาแทนเต่านี้ไม่เคยเห็นเลยมันเป็นพวกอะไรวะกับป่าเหรอ ไม่เคยเห็นกับป่านะครับแล้วสิ่งที่อยู่ทั่วไปทุกสีเลยก็คือคามิคามิก็เป็นสปิริตครับสปิริตทุกตัวเลยจะเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตมาจากพิภพอื่นพิภพเนี้ยเหมือนจะทำสงครามอยู่ตลอดเวลากับเป็นสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตทำสงครามกันแต่ว่าดูจากที่มันออกมาแล้วบรรยากาศอื่นๆนี่ผมไม่แน่ใจว่าสงครามระหว่างคนกับคามิจบกันหรือยังนะหรือว่าพวกเขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่เราต้องมาค้นหากันในคามิกาวะสุดท้ายนี่คือนี่เลยเป็น โทเค็นนางฟ้าของคุณฮิมาวาริครับ ซึ่งเป็นตัวละครจาก Destroy All Human They Can Be Regenerate ในเพจเราก็มีแปลอยู่นะครับ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์อ่านไว้ให้ ตอนนี้ออกมา ยี่สิบ กว่าตอนแล้วครับ ก็คือมังงะเรื่องนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยครับ แล้วก็น่าจะมีมีลิขสิทธิ์ได้ยากมากๆ คือมันมันค่อนข้างเฉพาะกลุ่มอะครับ เข้าใจไหมถ้าเกิดปริ้นออกมาแล้วมีแต่คนอ่านเมจิกนี่บริษัทคงเจ๊งอะครับ เพราะคนอ่านเมจิกก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่าถ้ามีลิขสิทธิ์ผมว่าสนใจมากเลยนะ คือขอให้มีลิขสิทธิ์เถอะ เดี๋ยวลบเลยครับ promo นี้จะได้ยังไง คุณต้องสั่ง pre-order สินค้าชุด Kamigawa เนี่ยจาก สาม ช่องทางข้างล่างครับ ก็คือช่องทางนี้ก็ได้กรอบนี้ ช่องทางนี้ก็ได้กรอบหนึ่งแต่ผมแอบเห็นนะว่า <laughs> มันมีเล็กๆข้างซ้ายล่างอะว่ามันมีหนึ่งทับเก้าครับ แสดงว่าโทเค็นเนี่ยก็ไม่น่าจะมีแค่คุณวาตาเลียครับ น่าจะมี เก้า คน ถ้าใครเป็นคนที่อยู่แถวญี่ปุ่นแล้ว pre-order ได้ก็ขอให้ได้ลุ้นๆกัน แต่ว่าถ้าคนประเทศไทยก็ <laughs> คงจะต้องพิ้วแล้วล่ะครับ หรือไม่ก็สั่งซื้อทางพวก Amazon eBay อะไรพวกนี้ สุดท้ายก็มาถึง land ซึ่งก็เป็น land full art อีกแล้ว เอางี้ดีกว่า <laughs> Magic ชุดหลังๆนี่มันมี land อะไรไม่ full art บ้างวะ land จะมีอยู่ สอง art ตามภาพนี้เลย คือ หนึ่ง art อ่ะจะเป็น Kamigawa ในสมัยปัจจุบัน art ที่ สอง จะเป็น Kamigawa ในสมัยอดีตครับ ก็จะได้รู้ว่าอ๋ออดีตนี่มันโบราณบ้านนาบ้านทุ่ง สมัยนี้นี่โอ้โห cyberpunk แต่เป็น cyberpunk ที่ลายเส้นก็จะญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ ผมว่าฟอยล์น่าจะสวยมากเลยนะ ผมชอบว่ะ ต้องเก็บอีกแล้ว แต่ว่า basic land เก็บไม่ยากครับ พูดถึง land full art เรามาเก็บตกกับ Unfinity ดีกว่า ก็คือ Unfinity ที่จะออกเนี่ย ออกมาหลัง Kamigawa นะครับ แต่ว่าเขาชูโรงมาแล้วว่ามันจะมี land full art ด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมันจะเป็น land ที่ใช้ได้ใน Standard หรือว่า format ทั่วไป พูดง่ายๆคือเขาเอา shock land มาล่อเราอะครับ ซึ่งเป็น shock land ที่มี art ที่สวยมากนะคุณโอ้โหดูตามภาพได้เลยครับ shock land ทีมอวกาศอะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ เพราะว่า Magic ไม่เคยไปอวกาศครับ มีทั้ง shock land ทั้ง land ธรรมดา ที่สำคัญคือชุด Unfinity เนี่ยมีการ์ดที่สามารถใช้ใน Format Commander กับ Eternal Format ได้ด้วย เช่น Legacy ก็เป็นที่น่าติดตามนะว่า Unfinity จะเอาอะไรมาล่อเราอีก อันนี้คือชุดอันชุดแรกเลยนะ ที่สามารถออกการ์ดแบบให้ใช้ใน format ทั่วไปออกมาให้เราเล่นได้ ผมก็คงว่าต้องทำอย่างนั้นแหละ ก็คือชุดอันที่แล้วอ่ะไม่มีใครซื้อเลยครับพวกคือซื้อมามันก็เหมือนซื้อบอร์ดเกมมาเล่นกับเพื่อนนะครับ มูลค่าก็ไม่มี แล้วที่สำคัญคือ land full art นี่มันล่อไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่า land full art พี่ทำทุกชุดเลย เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับข่าวข่าวของ Kamigawa Neon Dynasty ซึ่งตัวย่อคือ Neo Neo นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดูว่าสปอยเลอร์หน้าจะออกมาแล้วมีใบอะไรเจ๋งๆบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกรอบแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ